ส่วนในวันนี้จะมีพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและพิธีแห่ไม้ค้ำโพหลวงจากมณฑลพิธีท้องสนามหลวงไปยังวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามรัฐบาลขอเชิญชวนประชาชนสวมเสื้อเหลืองหรือชุดไทยร่วมพิธีดังกล่าวที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง นายชูศักดิ์สิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าในวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าไตรและทรงรับพิธีสืบพระชะตาหลวงเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรีพุทธศักราช 2568 ณ พระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามโดยในช่วงเช้าจะประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและพิธีแห่ไม้ค้ำโพหลวงจากมณฑลพิธีท้องสนามหลวงไปยังวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามจากนั้นเวลา 16 นาฬิกาจะเคลื่อนขบวนอัญเชิญเครื่องราชสักการะจากลานโพวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามไปถวายสักการะอย่างหน้าพระปฐมบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 เชิงสะพานพระพุทธยอดฟ้ากรุงเทพมหานครพร้อมขอเชิญชวนประชาชนสวมเสื้อสีเหลืองหรือชุดไทยร่วมพิธีดังกล่าวได้ที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงหรือสามารถรับชมโดยประชาชนรับชมขบวนแห่ไม้ค้ำโพหลวงได้ด้วยตนเองหรือชมการถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT
การจัดพิธีสืบพระชะตาหลวงระหว่างวันที่ 13 ถึงวันที่ 20 มกราคม 2568 ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ซึ่งเป็นประเพณีมงคลของชาวล้านนา ซึ่งจะมีพิธีกิจกรรมเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องกระผมขอเชิญชวนประชาชนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในพิธีสำคัญทางประวัติศาสตร์ เพื่อแสดงออกถึงวัฒนธรรมไทยอันทรงคุณค่า ในการสวมเสื้อเหลืองหรือชุดไทยร่วมขบวนแห่ไม้ค้ำโพซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพิธีสืบพระชะตาหลวงในเวลา 12 นาฬิกาเริ่มตั้งขบวนบริเวณสนามหลวง
พร้อมกันนี้ขอเชิญหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแสดงความจงรักภักดีและร่วมจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติให้เป็นไปอย่างสมพระเกียรติในโอกาสดังกล่าว